ไง
หมายถึงแกเลยชั่ว
ฮัลโหล ใครชั่ว ข้าไม่ได้ชั่วแต่ข้าคือคนดีต่างหาก
ทำไมอ่ะไม่ลำเอียงอ่ะ
ข้าไม่ลำเลียง
ก็ดูตัวอื่นดิเขาได้กินตัวอื่นไม่เห็นมีน้ำคือไข่ลอยได้
ผมให้ไม่ได้
นี่มันคนละปีชีนี่ อันนี้มันไข่ของในเสากองงู
เออ
อันใหญ่เนี่ย
สื่อมือคนละอันเลยนะเดี๋ยวก็สร้างก็ได้มันก็เป็นเพื่อนกันเองแหละนะแล้วมันอะไรโดนใครจะฆ่าวะน่ะ อันนี้คือลูกผมนะไอตัวนี้คือลูกผม งั้นกูก็เก็บไปฟองนึงเก็บไปฟองนึงสิ บอกให้เก็บไปฟองเก็บไปฟองนึงเดี๋ยวมาฆ่าให้ ฟองอย่าฟองใหญ่สิ เมื่อกี้ผมใช้พ
เหยียบอ่ะขึ้นเหยียบได้ไหม
ลัง จะเหยียบเหรอ
เหยียบได้แล้วอ่ะ
มาเมื่อกี้ผมใช้พลังจิตไม่ใช่พลังดูทะลุนะผมว่าเขา
ขึ้นเลยนะ
เปิดละ
เอาเกิดไม่ได้เลยอ่ะเป็นวิญญาณเหมือนเดิมนะ
เออดี อ่ะ
ผีหลอกตามอยู่ ให้กินจังไม่กินแล้วไปดีกว่า
เออดีดีดี
ก็บอกพี่ โอ้ยในเสาตัวนี้น่ากินจังเลย
จ้า คุณจะทำอะไรแผงๆอีกแล้วอ่ะ
เอากระดูกไหมจ๊ะ เอากระดูกไหมไม่อยากเลย
คนคิด
อุ้ยน้องโตแล้วน้องโตแล้ว
เฮ้ย
น้องโต
เราผู้ช่วยเราทำเตียงแล้วสองอันแล้วเย่
คุณมันต่อสู้คุณช่วยเราช่วยเรา
เยี่ยม บอ
มันทำอะไรกันอ่ะ
อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณอย่าออกมานะ เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อย่าแล้วคือเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ เมื่อกี้ไอ้เลยสองตัวนั้นมันกัดหางมันกับบลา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 
คือมันขึ้นได้
เอามาไหน ใช่มันตื่นบนไดขึ้นมาเราต้องทำตากลัว
เอ้ยไอเข็มรอบไปแล้ว
ได้แล้ว
นี่มานอนแล้ว
คุณดูลูกดิ
เตียงใครเตียงมันแล้วนะ
ให้คุณดูน้องดิ น้องน่ารักมากเลย
ก็บอกเลยว่าน่ารักอ่ะไม่เชื่อผมอ่ะ
แต่น้องเถื่อน
เฮ้ยบอกอะไรนะพูดเป็นทีดิ
เถื่อน
ทำไมต้องเถื่อนด้วยอ่ะ
เถื่อนแปลว่าน่ารักภาษาใต้
จริงเหรอ
ใช่ น่ารักค่ะ
ขนาดผมเป็นคนใต้ผมไม่รู้เลยว่าเขามาเถื่อนไปอย่างนี้
ไม่ผม ถ้าคำไหนที่ผมพูดว่าเถื่อนอะแปลว่าน้องน่ารัก
อ๋อ
มันเป็นคำภาษาผมสามารถแต่งคำได้เพราะว่าคนบนโลกอะแต่งคำได้
คุณไม่ใช่ครูพ่อคุณรามคำแหงนะครับ
ผมสามารถแต่งคำได้ไง
ไม่คุณจะคิดค้นคำมาอีกแล้ว
ใช่ก็คนบนโลกอะไม่สามารถแต่งคำได้ทุกหมดไง
ไป คุณ ถอดสมองเลยนะระวังเวลาฟังเขาเนี่ยเดี๋ยวคุณจะสมองคุณจะเหลวพอ
คนโกนเลย
ไม่แน่ของคุณอาจจะเหลวไปตั้งแต่คุณดูเราก็ได้นะสมองคุณอาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้ตรงนี้ คือสมองหลุดไปมาแล้วหมดแล้วอ่ะ
เว้ยน้องกินกระดูกด้วยอ่ะ
คือไม่เหลืออะไรแล้ว
น้องกินกระดูกด้วย
กินได้เหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนเลยตัวนะผมมีกระดูกเต็มเลย ไม่น้องกินเร็ว
เดี๋ยว ผมโยนเข้าไปแล้วมันกินเลย
ฮะ อันนี้จริงหรือปลอมครับ
จริง
ไม่บอกผมบอกผมก่อน
จริง ไม่แต่ว่า ถ้าเราเอาไปให้ใกล้ๆมันอาจจะกินก็ได้นะเพราะเราชอบกินกระดูก
สรุปไม่กินทีแล้วอย่างเงี้ย
กิน
แล้วมันกินไหม
กินเอากระดูกมาผมเป็นตัวตรงตัวใจ
อยู่ในบ้านเต็มเลย แล้วผมก็โอ๊ย
คุณมามาเร็ว
โอเค
กระดูกมันกินกระดูกแล้วมันอ้วน มันอ้วนเลยมันอ้วนเลย
โอ้คนบุรีอ่ะ
กระดูกหมากินได้ไหม
กระดูกหมาเหรอ
กระดูกสีขาวมันกระดูกของหมา ไม่ใช่กระดูกของไม่ใช่เนื้อกระดูกหมานะ
ไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้มันกิ
จริงอ่ะ
นผมอ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณที่แจ้ง
เดี๋ยวผมจะเป็นเงื่อนมันตลอดชีวิตเอง
มาช่วย
โอ้แต่ว่าใจกระดูกมันคาบอะไรได้มั้งนะ
โอ้ย
กระดูกคาบอะไรได้มั้ง What
เออ ผมต้องทำต่อตอนนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ยโอเค
ทำอะไรได้เนี่ย ไม่ทำอะไรได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ นะอะไร
กำลังทำอะไรว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย เป็นการทำอะไรที่ไม่รู้เหมือนกัน
หมูตากแห้ง
ผมไม่ช่วยเอาของในตัวผมได้ไหมช่วยแบกภาระหน่อย
คุณมีเหล็กยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะกินเนื้อนะ
ไม่แน่ใจมันไปกินเนื้อเหรอมึงรู้เนี่ย
ใช่ มาเร็วลูกจ๋า
เพราะเนี่ยผมจะเก็บหนังไว้เสาไปก่อนนะ
มาเร็วลูก
เพราะว่าผมไม่คิดว่าหนังไดโนเสาร์เนี่ยมันทำได้มั่งนะคือเราไม่รู้มันทำได้มั่ง
มันอะไรผม
เดี๋ยว ผมอยากรู้ว่า หนังไดโนเสาร์มันทำได้มั่งเนี่ย
มันไม่มีแม่ จะเกิดได้ไงนะ
คืออยากรู้ว่าหนังไดโนเสาร์มันทำได้มั่งเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าในเสาทุกตัวมันไม่กัดกันเนาะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันไม่กัดกันจำไม่ได้หรอมันไม่เคยเห็นมันต่อสู้กันเลย
มีต่อสู้เคยเห็นอยู่
ไม่นะมันแค่เกาะหลังกันเอง
ไม่ได้เกาะมันกัดผมเห็นแล้วมัน เอาฟันเจาะเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ผมจะทำเซลฟี่รู้ไหมครับ เฮ้ยถึงด้วยประมาณ
นี่เลยวะเนี่ยทำไมต้องเป็นเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเฮ้ย
6 บล็อก 6บล็อก6บล็อกดูได้
เราทำชุดเป็นไม้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
โอ้ชื่อ โอ้เจ็บ
แต่ว่าโอ้โหแต่ละอันต้องใช้หนังมันเลยแล้วหนังขายากมากทั้งคน กว่าจะหาได้เนี่ยโอ้โห
หนังช้างได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันหนังช้างเอาได้ด้วยเหรอ
ผมจะเอาเดินทางไปหาของให้คุณเอง
ขอบคุณมากแล้วสักคุยคุณก็จะมีประโยชน์มั่ง
เดี๋ยวผมอาจจะไปเที่ยวหน่อยผมเห็นไดโนเสาร์เดินนอนชัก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 
คุณทำอะไรกับเหรียญเสาผมอีกแล้ว
มันชักในเสาตรงน้ำมันบินชัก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 
ตอนนี้กล่องเราโคตรจะ
เรามีแครอทนะ เรามีแครอทนะ เอาเหรอ เรามี
บ้านเราโคตรล็อกเลยนะคนนะ
มะพร้าวนะ
แล้วก็เป็นบ้านที่ล็อกที่สุดในโลกมาก่อนเลยแบบโคตรล็อกอ่ะ เอาล่ะมันจะ อึดอา
เดี๋ยวเอาของไปฝาก
มันของเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
โอ้ มาสโก
โคตรจะล็อกเลยใช่ครับมัน
วัสนี่มันในเสาเลย
เอาล่ะผมขอแบ่งโซนส่วนก่อนนะผมว่าจะเป็นตรงนี้ไว้จะเป็นเนื้อนะ
เฮ้ย ไดโนเสาร์ชัก
นานๆถึงจะจัดของนะ งั้นนี่ผมจะจัดเป็นโซนเนื้อไปเลย แบบเนื้อไปเลยเอาเนื้อที่เรามีอยู่เนี่ยมาวาง โอเค
บ้านหลังเก่า
แล้วก็ส่วนของหนังเนี่ย
บ้านหลังเดิม
เอาทำอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปเผาทิ้งนะเพราะมันใช้เวลาไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยซอมบี้ เอาเลยเสา
มันเอาไว้ใช้กับเครื่องตากแห้งเหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันน่าจะเอาเนื้อมาใส่กัน ไดโนเสาร์กิน